มือปราบสัมภเวสี เมื่อพูดถึงเรื่องเบญจเพสก็ทำให้นึกถึงความเชื่อโบราณที่อยู่ช้านานว่าคนที่กำลังเข้าสู่วัยเบญจเพสหรือคนที่อายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็มมักจะมีเคราะห์มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นซึ่งสำหรับคนที่ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆในช่วงอายุวัยนี้ก็มักจะโทษว่าเป็นเพราะเบญจเพส แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เชื่อเรื่องแบบนี้กันบ้างไหม รายการขอนำเสนอเรื่องราวของคุณเมย์เธอต้องเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุปัญหาครอบครัว รวมทั้ง ตัวเธอเองก็มีอาการเจ็บป่วยอีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเธออายุ ยี่สิบห้า ปี และเธอเชื่อว่าเป็นเพราะอาถรรพ์เบญจเพส
ออกไปมึงออกไปจากกู มึงออกไปจากไหน
พี่เมย์ค่ะเราเริ่มรู้สึกว่าแบบตัวเองเหมือนมีอาการผิดปกติไปตั้งแต่
ก็ช่วงที่เข้าจังหวัดเข้าเบญจเพสยี่สิบห้าพอดี ก่อนหน้านั้นก็จะมีรถล้มมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือโดนกรรไกรเอ๊ะโดนกรรไกรแทงที่หน้า ก็เลยแบบเฮ้ยมันมันซวยอะไรขนาดนี้ เลยทางบ้านก็เลยปรึกษากัน ก็เลยไปอาบน้ำมนต์ พาเมย์ไปอาบน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย จังหวะที่ไปอาบน้ำมนต์ร่างทรงเขาก็ทักบอกว่า เนี่ยโดนของนะ โดนของเขมรอิสลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือคลิปตอนที่ร่างทรงได้ทำการช่วยเหลือคุณเมย์ด้วยวิธีอาบน้ำมนต์ครับ เพียงไม่ทันไรคุณเมย์ก็แสดงอาการออกมาอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
กูสะใจมึงไอ้ กูไม่กลัวมึง กูไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ออก
พอเราได้ยินตอนนั้นว่าเราโดนของอ่ะ
ก็ก็ตกใจ
อืม เชื่อไหมตอนนั้น
ตอนนั้นก็ยังห้าสิบห้าสิบ
มันมีวี่แววไหมว่าเราจะโดนของทั้งที่ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันก็เหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุใช่ไหม
ไม่ ใช่ ไม่คาดฝันนะว่า เราจะโดนจริงเหรอว่ามันมันมีจริงเหรอสิ่งพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แล้วแต่พอพอจังหวะที่แบบว่าอาบน้ำมนต์ แล้วเราเปลี่ยนเป็นคนละคนแต่ตอนนั้นคือจำจำไม่ได้ว่าตัวเองทำอะไร
หลังจากคุณเมย์ได้ทำพิธีเสร็จแล้วเธอก็กลับมานอนพักที่บ้าน แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องน่ากลัวขึ้น คุณเมย์บอกกับเราว่าในขณะที่เธอนอนอยู่ เธอได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา แล้วชะโงกหน้ามาจ้องมองเธอ ซึ่งตอนนั้น เธอคิดว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่คนแน่นอน
วันนั้นคือน้ามานอนด้วยน้าก็นอนตรงนี้ แต่เราก็ไม่ได้บอกน้าอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาประมาณสักหกโมงน้าก็บอกว่า น้าเห็นผีผู้หญิงคือแบบว่าอยู่ตรงหัวมุมนั้น แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
อืม เขานะอธิบายลักษณะไหมคะเขาเป็นมาอย่างมาอย่าง
ใช่ก็คือไอ้อย่างอย่างที่แบบว่า ในความคิดในแบบว่า เราเห็นเป็นผู้หญิงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ที่ว่าผมสั้นเท่านี้อะไรเงี้ย
ใช่ก็คือน้าบอกบอกถูกทุกอย่างเลย
คือตรงกับที่เราเห็นเลยเขาแต่งตัวมาอย่างไงพี่ชุดเห็นชุดไหม
ตรงเลยค่ะ ในนั้นเป็นชุดสีขาว
อืม
อ่านั่นแหละผมสั้นเขาเขานั่งนั่งแบบว่าก้มหน้าผมผมปิด อืมนั่นแหละประมาณนั้น แล้วพอมาวันที่สอง พอวันที่สองวันที่ยี่สิบห้า ตั้งแต่นั้น อาการหนักกว่าเดิม คือตอนที่เขาทำพิธีน้ำมนต์นะคะก็จะมีอาการอ้วกมีอะไรอะไรเงี้ย พออาบน้ำมนต์เสร็จ
อืม
ให้เปลี่ยนผ้าไปอาบน้ำมนต์คือตอนนั้นจำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วก็ เหมือนเขาบอกว่าเหมือนมีการสู้มีการอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยออกจากกู ไปออกไปออกไปจากกู เอาเลยลูกเอา
เราตอนนั้นเราก็รู้สึก ใจคอไม่ดีอ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นมันมีอาการที่แบบว่าเจ็บหน้าอก คือนั่งเฉยๆนั่งนั่งเฉยๆมันก็แบบว่าเหมือนใจมันเต้นแรงอะค่ะเหมือนเหนื่อยเหมือนเหมือนมีคนอะไรมาทิ่มตรงหน้าอกตรงตรงกลางตรงเนี้ย
อืม
เรื่องประหลาดเกิดขึ้นตามมา คุณเมย์เล่าให้ฟังว่า นอกจากเธอจะมีอาการเจ็บที่หน้าอกแล้ว เวลานอน เธอก็ไม่สามารถนอนในห้องของเธอเองได้ แต่พอย้ายไปนอนห้องพี่ชายเธอกลับนอนหลับได้เป็นปกติ
จะเกี่ยวกับที่เราคิดไหมเราคิดมากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ยังก็ยังสับสนอยู่แต่ปกติก็คือแบบว่าล้มตัวนอนลงที่นอนก็คือมันก็หลับเลยปกติก็คือ
อืม
มันเจอเจอพวกนี้บ่อยไง
อืม
อ่าก็แบบว่าชินชินก็ไม่แบบว่าอะไร แต่นี่ก็ยังแปลกแปลกกับตัวเองทั้งๆที่ห้องนอนตัวเองทำไมถึงนอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็
แล้วพอวันที่สามไปรดน้ำมนต์อีก
ใช่ค่ะไปอาบน้ำมนต์อีกก็อาการเหมือนเดิม อาการเหมือนเดิมคือวันที่สามเขาบอกว่า มันจะดีขึ้นนะผีเออผีที่แบบเราโดนของหรืออะไรเงี้ยก็จะออกแต่เรารู้สึกว่า ตัวเรามันก็ยังแบบว่าก็ยังเหมือนเดิมมีอาการปวดหัวปวดหนักกว่าเดิม คือเจ็บหน้าอกมีแต่แบบว่า อย่างตัวเราอย่างเงี้ยมันเหมือนสู้กันอะ มันเหมือนสองคนอยู่ในร่างเดียวกัน
อืม
คือมันเหมือนจิต มันเหมือนคุยกันอะเหมือนเราก็ว่าเขาอะไรเงี้ยเขา อย่างประมาณแบบว่า
ในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นั้น จู่ๆคุณเมย์ก็มีอาการขึ้นมาครับ
แล้ว คือเราจะรู้สึกแบบนี้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือจะเป็นทุกเวลาไหมหรือว่าเฉพาะเวลาที่เรานึกถึง
เวลา
นึกถึง
ค่ะ
หลังจากที่รดน้ำมนต์สามวันไปแล้วไม่ดีขึ้นเขาทำอะไรอีก
ไม่ ก็ทำสกุลเป็นสกุลตายพอวันที่สี่ แล้วก็ทำเขาก็ทำพิธีทำอะไรให้
อืมพิธีมีอะไรแปลกไหมพี่หรือปกติเลย
พิธีก็มีเขาให้เราเตรียมเตรียมของ ยำอะไรอะ ยำ ให้เราเตรียมของแล้วก็ เขาให้เรานอนตรงผ้าผ้าสีขาวเขาก็สวด
อืม
เขาก็คลุมผ้าให้เราอะไรเงี้ยเขาก็สวดแต่เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะดีขึ้น
อืม
แต่อีกสักพักหนึ่งแค่แป๊บเดียวเรารู้สึกปวดหัวเหมือนจะเป็นลมอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าก็เลยคุยกับแม่ปรึกษากับแม่บอกว่า แม่ไม่ไหวแล้วนะคือแบบว่ามันเหมือนร่างกายไม่ดีขึ้นเลยมันเหมือนแบบว่า มันอ่อนเพลีย อะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยปรึกษากับแม่แม่ก็เลย ติดต่อทางหมอปลาอะไรเงี้ยคือคนเขาแนะนำมา อีกวันหนึ่งก็เลยตัดสินใจไปหาหมอปลา
เรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับคุณเมย์จะเป็นเพราะอาถรรพ์วัยเบญจเพสของเธอหรือจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกหรือไม่ ติดตามต่อช่วงหน้า พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ กติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้ หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัล ติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสี มือปราบสัมภเวสี